แต่ว่าก็สนับสนุนให้ทุกคนเล่นลอตเตอรี่เนาะ ทันไหมทันอยู่เนาะ อ่ะทุกคนค่ะเห็นลิงก์ที่ปักหมุดไหมคะหนูเลย เอาตรงๆอ่ะเดี๋ยวพูดเลยเจ๊อ่ะนิสัยคนเราอ่ะให้ดูสายด่วนคือเจ๊กลับหัวให้เว้ยเจ๊ตอนแรกเจ๊จะให้719ตัวเดียว1,500 คนสวัสดีค่ะตอนแรกกับเจ๊จะให้719ตัวเดียวไว้ทุกคนแต่เจ๊คิดว่า เฮ้ยไม่ได้ไหนๆฉันให้ตัวเดียวแล้วฉันก็กลับหัวหน่อยแล้วกันอีกหนึ่งหาง นะคะ คือเจ๊อะกลับหัวให้ทุกคนเรียบร้อยเลยเว้ย กันทุกคนอะแบบว่าบางคนจะคิดว่าเอ้ย9ก็คือ9 6ก็คือ6มันจะเป็น6กับ9ได้ยังไงอะก็กลับหัวให้แล้วเห็นปะ คือฉันตามใจทุกคนเรียบร้อยหมดทุกอย่างฉันกลับหัวให้ทุกคนทุกคนกดลิงก์ด้านล่างนะคะใครจะแคปเลข3ตัว ลาวพัฒนาวันนี้นะคะ วันนี้มีลาวเดอร์เห็นไหมคือทุกคนเจ๊บริการทุกคนเต็มที่หมดเลยนะกลับหัวให้อีกอ่ะ วันนี้หุ้นปังทั้งวันใช่ค่ะ เห็นไหม719แล้วก็617ฉันบริการทุกคนเต็มที่แล้วนะ719 617นะคะฉันกลับหัวให้เรียบร้อยเลยใครไม่เล่นคือไม่รู้เลยอ่ะเจ๊บอกไม่ได้จริงๆอ่ะขอบคุณมากๆค่ะถูกโต๊ด และของวดวันที่1จัดให้ดิ เอา3ตัวตรงนะงวดที่1อ่ะ3ตัวตรงนะ ค่ะ3ตัวตรงนะ เจ้าเผลอเจ้ามือเผลอก็เลยลืมอันเลขเจ๊อุ้ย อย่าพูดถึงเจ้ามือ อย่าเสียงดัง ทุกคนกดลิงก์ด้านล่างตรงนี้นะคะใครกับหัวหกก็ปังค่ะอุฉันอุตส่าห์บริการหลังการขายให้เลยนะเนี่ย ทุกคนกดลิงก์ด้านล่างนะคะไปที่บ้านทรัพย์เจริญบอกว่ามาจากเจ๊นุ๊กได้เลยค่ะไปที่บ้านทรัพย์เจริญบอกว่ามาจากเจ๊นุ๊กค่ะนะคะใครจะเข้ากลุ่มฟรีบอกบ้านทรัพย์เจริญขาขอเข้ากลุ่มเจ๊นุ๊กหน่อย เบาๆเบาๆอย่าให้เจ้ามือได้ยิน เดี๋ยวงวดหน้าไม่ได้เด้อ งวดหน้าไม่ได้นะ เราอย่าให้เจ้ามือได้ยิน เราอย่าพูดถึงสายด่วน เราอย่าพูดถึงห้ามพูดถึงสายด่วนเจ๊นุ๊กเลย นะคะเราพูดกันลาววันนี้ก่อนมา ห้ามพูดถึงสายด่วนเจ๊นะ เดี๋ยวเจ้ามือได้ยินนะคะ เพราะว่าแบบเจ้ามือเผลออย่างที่ทุกคนบอกอะ หลุด5 งวดอะไรเงี้ยเจ้ามือเผลอเห็นไหม อย่าเพิ่งพูดอันอันสิ อย่าพูดเพิ่งพูดอะไรเกี่ยวกับอันอันน่ะ งวดหน้า3 ตัวตรงต้องเข้าแล้วล่ะ
มุ่งหน้าทางตะวันตกไปยังถนนหมายเลข 2410 แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลข 2410
95เต็มถังค่ะ
เห็นอีกใบหนึ่งเอาตรงๆนะทุกคนขาเจ๊ขอชี้แจงนิดนึง นะคะเรื่องใบของเจ๊ทำไมมีหลายใบ ทุกคน ก่อนหน้านี้ เจ๊ก็ให้ 2-3 ใบอยู่แล้ว
รู้เลยนะว่าหนูจะพูดอะไรอ่ะ
ฟังนะก่อนหน้านี้เจ๊ก็ให้ 2-3 ใบอยู่แล้ว นะคะแต่ทุกคนชอบตามสายด่วนวันที่1กับ16อ่ะเจ๊ยอมรับเจ๊มีหลายใบค่ะ แต่ทุกคน ก็เลิฟสายด่วนรักสายด่วนรอสายด่วนเจ๊นี่ถูกต้องไหม เจ๊ยอมรับเจ๊มีหลายใบค่ะ เจ๊ยอมรับค่ะเจ๊ยอมรับว่าเจ๊มีหลายใบอาจจะหลายเลขเจ๊พูดเลยตอนที่เจ๊ไลฟ์สดย้อนดูไลฟ์สดสายด่วนเมื่อวานได้ค่ะเจ๊พูดเลยว่าเจ๊มีหลายหาง ใครจะว่าไงไม่รู้ใครจะว่าเลขเยอะไม่รู้ใครอยากตามก็ตามเจ๊พูดชัดเจน เจ๊พูดเลยว่าเจ๊เลขเยอะงวดนี้ใครอยากตามก็ตามนะแต่คนก็เลือกตามสายด่วน เพราะสายด่วนทุกคนลืมไม่ได้ ทุกคนทิ้งเลขสายด่วนไม่ได้ถูกต้องไหม